สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่องน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ต่อมาหมายเลขที่สองจ้า สนใจสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่สองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สามนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่สามนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สี่นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สี่นะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่ห้านะคะ ข้างหลังข้างๆนะคะ ขออภัยจ้า ข้างหลังค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่ห้านะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ต่อไปหมายเลขที่หกนะคะ หลวงปู่ทวดวัดยะลานะคะ ปีห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้ เป็นเนื้อว่านนะคะ ข้างหลังจ้า ให้ดูเนื้อใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ หมายเลขที่หกนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่เจ็ดนะคะ ข้างหลังข้างๆนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่แปดนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างจ้า หมายเลขที่แปดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า รบกวนฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ กับช่องน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะสำหรับใครที่ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะ ต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะ ต่อไปหมายเลขที่เก้าค่ะ ข้างหลังนะคะ ขอบข้างค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่เก้านะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสองนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างจ้า หมายเลขที่สิบสองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสามนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบสามนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบสี่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบห้านะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบห้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบหกนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบหกนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ